ต่อไป
ทำได้เยอะมากเลยเนาะ
ทำได้เยอะค่ะ Task บน LARK สามารถอันนี้พูดไปแล้วเนอะตั้งแต่ต้นๆ เรื่องของ Kanban ของ Task ในทุกๆองค์กรเนี่ยค่ะ เราจะมีการใช้ตัวชี้วัดสองแบบก็คือ โอ เค อาร์ กับ KPI เนอะแต่ว่าที่ SYNERRY อ่ะเราเราใช้ KPI อยู่นะตอนนี้ ซึ่ง KPI ที่ SYNERRY ใช้อะค่ะก็คือเราจะมีการกำหนด KPI ในลักษณะองค์กรก่อนเลย แล้วก็ค่อยๆ แตกย่อยออกมา relate ในแต่ละแผนกขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีการ track หรือว่าดูตัว KPI เนี่ย เราจะมีตั้งแต่ตัว KPI ของระดับองค์กรอ่ะอันนี้คือ KPI ของระดับองค์กรที่ SYNERRY ใช้ โดยที่ KPI ของ SYNERRY นะคะ เราจะมีการแบ่ง based on ตัว Balance Scorecard นะคะ ก็คือ Finance Customer Process แล้วก็ แอล โอ นะคะ ทีนี้เราลองมาดูในแต่ละขากันค่ะว่าโอเคอย่างใน Finance เนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใครบ้างที่เป็นตัว main หรือว่าในเรื่องของในแต่ละตัวเนี่ยในแต่ละข้อเนี่ยเกี่ยวข้องกับตำแหน่งไหนบ้าง เราก็จะมีการให้คะแนน ซึ่งคะแนนก็จะไม่เท่ากันอีก เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรอะว่าแต่ละตำแหน่งอะไม่ได้เกี่ยวข้องกับแต่ละเรื่องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์บางตำแหน่งเขาเกี่ยวข้องน้อยก็จะเป็นแค่สองจะเป็นแค่หนึ่งนะคะสามคือสูงที่สุดละของใน SYNERRY ใน SYNERRY เขาจะมีการกำหนดแบบสาม สอง หนึ่งให้เข้าใจง่ายๆสามคือสูงสุดและหนึ่งก็คือน้อยที่สุดนะคะพอเรามีการกำหนดเจ้าตัว KPI ของระดับ Company เสร็จเนี่ยเราก็จะมีการ set up KPI ของแต่ละคนทุกๆเดือนนะคะ อันนี้ลองมาดูของ Marketing ก็ได้ Marketing จะเห็นชัด โอเค นี่เราลองมาดูของ Marketing กันนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยก็คือของเดือน April เนาะ น้องเตยที่เป็น Marketing เนี่ยเขาก็จะมีการกำหนดแล้วว่า เอ๊ะ KPI ของเขาคือมีเรื่องอะไรบ้าง โดยที่เวลาที่มีการกำหนด KPI เนี่ยค่ะ มันจะมีช่องนี้ที่เรากำหนดไว้ว่า แล้วมันเกี่ยวข้องกับ KPI ของระดับองค์กรยังไง ซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ให้ทุกคนกรอกนะคะ แต่ว่าเจ้า field เนี้ยไมค์กำหนดไว้ว่าจะให้มีการไป sync กับเจ้าตัว KPI Company เราเลือกเอาว่ามันคือเรื่องอะไร เพราะว่าที่ทำแบบเนี้ยเพราะว่ามัน SYNERRY เองอะเคยมีปัญหาเหมือนกันตรงที่ว่าตั้ง goal มาตั้ง KPI มาแต่ไม่รู้ว่ามันไปเกี่ยวข้องกับระดับของบริษัทยังไง เราก็เลยมีเจ้าตัวเนี้ยเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้ทุกคนเช็คว่าอ๋อมันไปเกี่ยวข้องกับระดับ company ยังไง หรือระดับแบบองค์กรเนี่ยขนาดไหนนะคะ และทุกๆเดือนในปลายเดือนเนี่ยเขาก็จะมีการมา evaluate ตัวเองเห็นไหมคะ ก็จะมีการให้เกรดตัวเองนะคะ ซึ่งเกรดตรงนี้มันก็จะถูก convert ออกมาเป็น จี พี เอ เหมือนให้เกรดให้เกรดตอนที่เราเรียนกันนะคะ แล้วก็ convert ออกมาเป็น สาม สอง หนึ่ง นะคะคะแนนสูงสุดที่ สาม เกรดได้เท่าไหร่เนาะแล้วก็ convert ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อะไรเงี้ย ทุกครั้งที่จะมีการรีวิวตอนสิ้นเดือนเนี่ย น้องเจ้าตัวเองอะเขาก็จะมีการมาใส่ remark ไว้ว่ามันเป็นเพราะอะไรที่แบบมันได้น้อยหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ lead เองก็จะสามารถคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ให้ความเห็นได้ว่าจะทำยังไงที่จะทำให้ KPI เนี่ยมันมากขึ้นนะคะ อันนี้เราทำจากตัว base เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราลองมาดูที่ตัวเขาเรียกอะไรนะ เป็นตัว dashboard นะ
สกอร์รวมอือฮึ
ใช่ ตัว dashboard รวมนะคะ ดูที่ dashboard รวมก่อน dashboard รวมตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรายบุคคลเนอะรายบุคคลก็จะเห็นได้เลยว่า เอ๊ะ แต่ละคนเนี่ยมีอัตราที่โตขึ้น มีอัตราที่ต่ำลง หรือว่าเป็นอัตราที่แบบเป็น sideway แบบคงที่นะ ก็จะไล่ไปแต่ละคนแบบนี้เลยอ่าเราก็จะเห็นได้ชัดว่าแต่ละคนเนี่ยเขาอย่างอันเนี้ยของเนสหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีอัตราการโตขึ้นค่อนข้างสูง หรือน้องกวางที่เป็นแอดมินมีอัตราการโตขึ้นที่ค่อนข้างสูงเนี่ยเราก็จะแบบเห็นความพัฒนาของเขาได้ค่อนข้างดีนะคะทีนี้หลังจากที่เรามีการดู dashboard KPI รายคนแล้วเนี่ยเราก็จะมีการใน SYNERRY เองก็จะมีการสงสัยเหมือนกันว่าแล้วในระดับ SYNERRY เองระดับองค์กรเนี่ยเขามีอัตราเติบโตใน KPI แต่ละข้อเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เราก็เลยมีการทำ dashboard แบบนี้เหมือนกัน โดยที่เป็นการดึงผลลัพธ์ของพนักงานเนี่ยที่เป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยขึ้นไปในแต่ละกราฟ อย่างนี้เห็นไหมคะ อย่างที่เล่าให้ฟังว่า SYNERRY เอง KPI เนี่ย based on Balance Scorecard นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการ track ว่าในแต่ละเดือนเนี่ย Balance Scorecard แต่ละแท่งเนี่ยมันมีค่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ ค่าไหนค่าไหนที่ต่ำอย่างอ่าโอเคเรื่องของ process ใน SYNERRY เนี่ยหมายถึงเรื่องของแบบกระบวนการภายในหรือพวกเอ่อ standard flow อะไรพวกนี้มันต่ำก็จะทำยังไงที่ให้มันสูงขึ้นนะคะอ่ามาต่อที่เรื่องเจาะลึกลงไปว่าแล้ว finance ล่ะในเรื่องของการเงินดีขึ้นหรือต่ำลงแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เรื่องของลูกค้าความพึงพอใจของลูกค้าดีขึ้นหรือต่ำลงแบบไหนเนาะเราก็จะมีการ track เป็นขาขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ในแต่ละ week เนี่ยเราก็จะมีการประเมินอีกในแต่ละ week ด้วยความที่ว่า SYNERRY เองก็เคยเจอปัญหาตรงที่ว่าการประเมินพวก KPI มันเป็นการประเมินที่ปลายทาง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องการให้น้องๆอ่ะประเมินตัวเองอ่ะเพื่อให้รู้แล้วก็ทำ พี ดี ซี เอ ตัวเองในแต่ละ week เราก็เลยมีการตั้งชีตแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้น้องๆแต่ละคนเขาเข้ามาตั้งว่าในต้น week เนี่ยอย่างสมมติว่าอันเนี้ยอยู่ week ที่เก้าต้น week เนี่ยเขาประเมินว่าเอ่ออาทิตย์เนี้ยเขาจะต้องทำ hit target ให้ได้ สองจุดห้า ให้ได้ แล้วปลายอาทิตย์เนี่ยเขาได้เท่าไหร่เขาก็จะแบบมาใส่ evaluate ตัวเองตรงนี้ แล้วก็จะทำออกมาเป็นกราฟว่าเอ๊ะแล้วในแต่ละคนเนี่ยเขามีอัตราการเติบโตมากน้อยแค่ไหนอ่ะอันนี้เราอันนี้เราจะใช้กราฟเส้นเนอะว่าเราจะมี self evaluate self evaluate target ก็คือ target ที่ตัวเองตั้งไว้กับ target จริงๆที่ได้คือมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีกราฟเปรียบเทียบ ซึ่งอันนี้จะเป็นกราฟเปรียบเทียบที่ในต้นต้นคลิปก็ยังไม่เคยเห็นด้วย แต่อันนี้เราจะเป็นกราฟที่เปรียบเทียบสองเส้นให้เห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ KPI